วันนี้ Auto Kingdom จะพาทุกคนดำน้ำลึกลงสู่โลกแห่งนิยายการเมืองระหว่างประเทศ กับหนึ่งในเรือดำน้ำที่โด่งดังที่สุดในโลกภาพยนตร์และวรรณกรรม Red October หรือ Red October เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์สุดล้ำจากจินตนาการของ Tom Clancy ในนิยายชื่อดัง The Hunt for Red October Red October เป็นเรือดำน้ำประเภท Typhoon-class ซึ่งเป็นคลาสที่ใหญ่ที่สุดในโลกของโซเวียต ถูกออกแบบให้เป็นเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์ขีปนาวุธข้ามทวีป แต่ในเวอร์ชันนิยายนี้มันไม่ได้เหมือน Typhoon ทั่วไปเพราะ Red October มาพร้อมกับระบบ Caterpillar Drive หรือระบบขับเคลื่อนไร้เสียงซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมมุติที่ทำให้เรือดำน้ำล่องหนแทบจะตรวจจับไม่ได้จากโซนาร์เหมือนนินจาแห่งท้องทะเลลึก ผู้บัญชาการเรือคือ Marko Ramius นายทหารเรือชั้นสูงของโซเวียตผู้มากด้วยประสบการณ์ เขาคือบุคคลสำคัญที่ทำให้เรื่องราวนี้เกิดขึ้นได้ เพราะเขามีแผนลับสุดยอดในการนำเรือ Red October หลบหนีไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อขอลี้ภัยพร้อมกับลูกเรือบางส่วนที่เขาเชื่อใจ เป้าหมายของเขาไม่ใช่เพียงการหลบหนีจากคอมมิวนิสต์ แต่ยังต้องการป้องกันไม่ให้เทคโนโลยีอาวุธล้ำสมัยตกไปอยู่ในมือของโซเวียตอีกต่อไป พล็อตเรื่องนี้ตึงเครียดและชาญฉลาด เพราะการเคลื่อนไหวของ Red October กลายเป็นประเด็นระดับโลกเมื่อโซเวียตรู้ว่าเรือหายไปพวกเขาประกาศว่าเป็นการก่อกบฏและพยายามตามล่าเรือดำน้ำอย่างเอาเป็นเอาตาย ในขณะที่ทางอเมริกาก็หวาดระแวงว่ามันอาจเป็นอุบาย หรือแม้แต่จุดเริ่มต้นของสงครามนิวเคลียร์ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าจับตามองไม่ใช่แค่การเมืองหรือยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่เป็นดีไซน์ของ Red October ที่เต็มไปด้วยความลึกลับเทคโนโลยีและความล้ำหน้าจากโลกแห่งความจริง ตัวเรือมีลำตัวขนาดมหึมาสามารถบรรทุกขีปนาวุธได้ถึง 26 ลูกระบบนำทางขั้นสูงห้องควบคุมที่ซับซ้อนและพื้นที่สำหรับลูกเรือกว่า 100 นาย ระบบ Caterpillar Drive หรือ เครื่องขับเคลื่อนหนอนผีเสื้อ เป็นเทคโนโลยีล่องหนที่ถูกแต่งเติมขึ้นมาในนิยาย ใช้หลักการพิเศษที่ลดเสียงจากใบพัด ให้เรือสามารถแล่นได้เงียบจนแทบตรวจไม่พบจากโซนาร์มันคือฝันร้ายของเรือรบฝ่ายตรงข้าม และเป็นเหตุผลที่ทำให้เรือ Red October กลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของทั้งสองฝ่าย แม้ว่าเรือ Red October จะเป็นเพียงจินตนาการแต่มันได้รับแรงบันดาลใจจากเรือจริงๆ คือ Typhoon-class ของโซเวียตซึ่งมีอยู่จริงและเคยเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่น่าเกรงขามที่สุดในยุคสงครามเย็น ตัวอย่างหนึ่งคือเรือดิมิทรีดอนสคอย TK-208 ซึ่งเป็น Typhoon ลำแรกและกลายเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก กลับมาที่เรื่องราวของ Red October ภารกิจในการหลบหนีของรามิอุสเต็มไปด้วยความตึงเครียด มีการวางกลยุทธ์แผนลวงและการต่อสู้ทางสติปัญญาระหว่าง CIA และกองทัพโซเวียตตัวละครหลักอย่างแจ็คไรอันเจ้าหน้าที่ CIA กลายเป็นกุญแจสำคัญที่เข้าใจเจตนาของรามิอุสและพยายามหาทางช่วยให้เขาลี้ภัยได้สำเร็จ เรื่องนี้ถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ในปี 1990 โดยมีชอน คอนเนอรี ชอน คอนเนอรี แสดงเป็นรามิอุสและอเล็ก บอลวิน อเล็ก บาวาย แสดงเป็นแจ็คไรอันภาพยนตร์ประสบความสำเร็จอย่างสูง และได้รับคำชื่นชมเรื่องบทการกำกับและความสมจริงของเทคโนโลยีในเรื่อง ทำให้ Red October กลายเป็นไอคอนแห่งเรือดำน้ำสายลับตลอดกาล แม้ว่าโลกจริงจะไม่มีเรือ Red October แต่ผลกระทบของมันต่อวงการบันเทิง การทหารและจินตนาการของคนทั่วโลกนั้นมหาศาล มันกระตุ้นให้เกิดความสนใจในเรื่องของสงครามใต้ทะเล การจารกรรมและยุทธศาสตร์ทางทะเลอย่างมากมาย นี่คือพลังของนิยายที่ดีที่สามารถเปลี่ยนเรือดำน้ำในจินตนาการ ให้กลายเป็นตำนานที่ผู้คนยังพูดถึงกันจนถึงทุกวันนี้ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยี เรือรบและเรื่องราวการเมืองที่ชาญฉลาด Red October คือหนึ่งในสุดยอดขององค์การเล่าเรื่องแบบสายลับทางทะเลที่ห้ามพลาด